สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะเขื่อนนี้แหละที่ไปตอนสี่ทุ่มเผยภาพเขื่อนที่กาโตะไปตอนสี่ทุ่มยังคงเป็นกระแสที่สังคมให้ความสนใจจากกรณีอดีตพระกาโตะล่าสุดรายการโหนกระแส สอง พฤษภาคม หกห้า หนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรวันนี้ได้มีหมอปลาตองพระย้อยมาเป็นแขกรับเชิญเรื่องนี้กาโตะมีการยอมรับแล้วว่าไปดูเขื่อนตอนสี่ทุ่มจริงยังบอกว่าตอนแรกที่กะว่าจะสึกในปีนี้อยู่แล้วโดยมีการให้เงินฝ่ายหญิงไปสามแสนหลังพาเที่ยวเขื่อนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนระบุขอยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยความที่ยังเป็นวัยรุ่นเลยขาดความยับยั้งชั่งใจทำให้ต้องขอยุติการเป็นพระและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้จะพาไปดูความสวยงามของเขื่อนดังกล่าวโดยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าอ่างเก็บน้ำกระทูนชาวบ้านเรียกสั้นๆว่าเขื่อนทูนตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลกระทูนอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชลักษณะเป็นเขื่อนดินมีพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่บริเวณสันอ่างเก็บน้ำจะมีขนาดกว้างสร้างเป็นถนนให้สามารถขับรถยนต์ชมวิวได้นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแนวธรรมชาติเชิงอนุรักษ์โดยต่างขนานนามว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ